สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปเรียวๆนะครับปลายักษ์ปลากัดตัวเมียนะครับเนี่ยมันยักษ์มหึมามากเลยนะครับ มันน่าจะออกลูกมาเป็นพันตัวเลยนะฮะ ดูดูตัวนี้นะฮะ นี่เป็นแฟนซีนะครับดูดูตกใจนะครับ ในความยักษ์มหึมานะครับ อืม ดูนะครับ ดูมันตกใจครับ มองหน้าเลย เออตกใจตกใจ <laughs> ไอ้ตายสิมันตัวใหญ่จังเลย นี่ปลาก็อายุสามเดือนแล้วเนาะเนี่ยเลี้ยงโอ้โหหรือว่าเราเลี้ยงมันเล็กวะ เนี่ยดูสิ ครับ ดูโหลครับโหลขนาดสามคูณสี่ อือหืออันนี้สี่ <laughs> เนี่ยดูดิครับ ปลาแต่ละตัว เนี่ย ก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะมันก็ยัง เล็กนี่ตัวนี้ใหญ่เกินไปครับ <laughs> จะเอามันไปไว้ไหนดีเนี่ย โอ้ไม่มีตัวผู้ผสมนะครับเนี่ยต้องหาตัวผู้ยักษ์ๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตัวผู้ยักษ์ก่อนฮะ ดูดูนี่ตกใจเอ้ยตัวอะไรเนี่ย นายคือตัวอะไรเนี่ยไอ้ตายเถอะเอ้ยจะ อืมจะจะมองหน้านายยังไงดีดูดูดูมันทำเก๋าโอ้โหตัวตัวตัวนี้ คือมันตกใจไงครับในความใหญ่มันเกิดมาไม่เคยเห็นเนาะอยู่ในบ่อมาก็เจอแต่พ่อกับแม่ตัวเล็ก นี่มันใหญ่มากเลยใหญ่สุดก็เห็นแต่พ่อแม่นะฮะอันนี้คือคงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ เออ เหี่ยงวะ นี่นะครับดูตัวอื่นก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ไหนวะ อ๋อนี่ไงประมาณนี้ โฟกัสซี่ นี่ประมาณนี้แก้มแดงนะครับ ไม่ได้ใหญ่นะ ก็พอดี นี่ก็แก้มแดง แต่มันหางใหญ่ อืมสวยมากเลยตัวนี้นะ กลับมาดูตัวยักษ์เหมือนเดิมเลยกว่าจะหาผัวให้ยังไงเนี่ย โอ้โห แล้วจะหาแฟนให้นะฮะถ้าใครถ้าเราถ้าใครมีก็เสนอมาได้นะครับนี่ตุไข่เต็มท้องเลย สุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยวขุนอีกสักหน่อยนี่ก็เต็มอื้อหือ ดูดูตัวนี้ยังงงอยู่ครับตัวนี้ยังงงไม่หายเลย เอาเอาใครมาอยู่ก้างเนี่ย <laughs> งงเลยดิ โอ้โห ดูสิครับอือหือ ให้ตายสิ ดูเอเลี่ยนตัวนี้ดีกว่า เนี่ย สวยมากเลยนะครับ เอเลี่ยนตัวนี้ เนี่ย โอ้ พอแล้วครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหาตัวผู้ให้กับ ปลายักษ์ตัวนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะหาได้ไหมนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย